ดังๆ สวัสดี สวัสดีจ้า พูดโชว์หน่อย ออกเสียงดังๆหน่อย สวัสดีจ้า พูดได้ไหม <laughs> แฝงขาโชว์หน่อย สุดยอด อะไรติดขาไม่ได้ โหยายชิดฟื้นได้ขนาดนี้ก็โคตรเจ๋งแล้ว ยิ้มหวานให้หน่อย เนี่ยถ้าพระมานะบิณฑบาตอย่างเงี้ยยายชิดก็จับของใส่บาตรไว้แล้ว อ๋อ หิวยังเนี่ย เคยอยากกินอาหารไหม มีอยากกินขนมหวานนี่ไหม ไม่อยากก็ ล้าง <laughs> เนี่ย แล้วนั่งเองได้แล้วเราต้องหัดทำหัดนั่ง แฝง20ครั้งแล้วค่อยหยุด20ครั้ง นับด้วยนะ นับดังๆได้ไหม จะได้ฝึกใช้เสียงด้วย ได้ป่ะ อ่ะ แฝงแล้วก็นับ1 2อ่ะแฝง นับอีกช่วยดูนับ3นับอีก4ดังๆ5ดังอีก6ดัง7ดังๆ8 9 10 10เอาสัก15ไหวป่ะ11แฝง12อีกที13อ่ะ14อีก2ทีแฝง อีกทีนึง15หยันหู แล้วเวลาทำทุกวันมันกำลังมันก็ค่อยๆมา ขามันก็ค่อยๆมีแรง ไว้ทำอย่างนี้ได้สักเดือนหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวก็ยืน ทีนี้ยืนได้สัก5นาที แล้วเราก็นั่ง หรือ1นาทีก่อนก็ได้ นั่นในชิดก็จะใช้สี่ขาได้ เนี่ยยายชิดมีแรงแล้วแขนก็เหนี่ยวเตียงเองได้ นั่งเองได้แล้วอ่ะ นั่งโชว์หน่อยแบบไม่ต้องพิงอ่ะ ฮึบขึ้นมาหน่อย ฮึบขึ้นมาหน่อย ฮึบ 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 ฮึบขึ้นมาอีกนิดนึง นั่งโชว์หน่อยว่านั่งได้แล้ว นั่งสักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเอนนะ แล้วก็แฝงขาด้วย น่าจะก็จะตกใจ <laughs> อุ้ยนั่งได้ไงก็ต้องถามนะ หนูเห็นหน้าตายายชิดเห็นตาก็เลยรู้ยายชิดหายแล้ว มันกลับมาเหมือนตอนนั้นแล้วแต่ว่ากลับมาคราวนี้ยิ้มไม่ค่อยเก่ง คราวนู้นยิ้มเก่งกว่า ใช่ป่ะ <laughs> ต้องยิ้มเก่งๆสิ เรายิ้มแล้วเราก็จะมีกำลัง เดี๋ยวตัวเองมาข้างหน้าอีกหน่อย แฝงขาด้วย เยี่ยม แฝงสัก15 ทีนับด้วย ยายชิดจ๋านับด้วย1 2แฝงหน่อย3ข้างนู้นด้วยข้างนู้น4 5 6 7แฝงข้างนู้นด้วย8 9 10 11 12